<laughs> วันนี้สนุกมากเลยนันเพื่อนรัก ไว้ครั้งหน้าเราไปกินด้วยกันอีกนะ
โอเคจ้า สุขสันต์วันเกิดนะมะนาวเพื่อนรัก ของขวัญแกอยู่ห้อง เก้าศูนย์เก้า นะ
เก้าศูนย์เก้าเหรอ ห้องนี้ไง ห้องนี้แหละ โอเค โอเค
ของขวัญวันเกิดแกวางอยู่บนเตียงนะ
อืม ขอบคุณมากเลยนะนันเพื่อนรัก ว่าแต่ว่า ของขวัญอะไรเอ่ย อืม ของขวัญแบบนี้ คงไม่ดีมั้งแก
ทำไมไม่ดีล่ะ ฉันตั้งใจเลือกให้แกเลยนะ หรือว่าแกไม่ชอบเหรอ
ชอบอ่ะ ชอบอยู่ แต่
ถ้าชอบแกก็ลองดูสิ
ลองได้ด้วยเหรอ <laughs> จัดไปเพื่อนรัก
เป็นไงบ้าง มือถือที่ฉันเลือกให้แก
ฮะ อะไรนะ โทรศัพท์งั้นเหรอ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคุณ ฉันเข้าใจผิด
ท่านประธานคะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ดูท่าทางมีพิรุธนะคะ แล้วเขา
ช่างมันเถอะครับ ผมว่าเขาก็ดูน่ารักดีนะ คุณไปทำงานคุณต่อเถอะ
ค่ะ นี่เป็นเอกสารที่ท่านประธานต้องตรวจนะคะ
อืมขอบใจมากเลยนะแกสำหรับของขวัญ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เออมะนาว เมื่อวานแกกับเขา
อี หน้าขายหน้าที่สุดเลยแก ชาตินี้นะ ฉันขออย่าให้ฉันได้เจอผู้ชายคนนั้นอีกเลย
ได้ครับได้ครับ เป็นเรื่องที่คุณขอร้องเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ครับครับครับ
ผู้ชายคนนั้น เขาอยู่ตรงนั้นนะแก อะไรเนี่ย
ที่รักคะ คุณอยู่ไหนแล้วคะ ฉันถึงแล้วนะ กระโปรงฉัน นี่คุณเดินระวังหน่อยสิ
เดี๋ยวสิคุณ คุณทำถ้วยผมแตกเนี่ยแล้วคุณจะหนีไปแบบนี้เลยเหรอ
ถ้วยแค่ใบเดียว แตกก็แตกไปสิ ใช้เงินซื้อใหม่ก็จบแล้วปะ
เฮ้ย แต่ว่าถ้วยใบนี้เนี่ยเป็นถ้วยโบราณที่ผมสั่งมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ ราคาของถ้วยใบนี้เนี่ยเท่ากับเงินเดือนของผมทั้งเดือนเลย
อะไรนะ ใช้เงินทั้งเดือนซื้อถ้วยแค่ใบเดียวเนี่ยนะ จนแล้วยังเสือกโง่อีก ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ แฟนของฉันเนี่ยทำงานแค่วันเดียวรายรับยังมากกว่าแกทำงานทั้งชาติอีก ฉันว่านะ ไม่ต้องซื้อถ้วยใบใหม่หรอก เก็บถ้วยใบเนี้ย ไปขอทานข้างถนนเถอะ ไป
โถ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  ปากของคุณเนี่ยกินอาหารเม็ดเข้าไปเหรอถึงได้พ่นออกมารัวๆไม่หมดไม่สิ้นสักที
นี่แก
ที่รักครับ
ที่รักคะ พวกมันสองคนรังแกฉันน่ะ มันบอกว่าฉันกินอาหารเม็ดด้วย
อ้าว นึกว่าใครมะนาวนี่เอง ส่วนผู้ชายคนนี้ แฟนใหม่ของคุณเหรอ <laughs> เลิกกับผมไปเนี่ย ได้แฟนใหม่สภาพแบบเนี้ยเหรอ แค่ถ้วยใบเดียว ยังเสียดายขนาดนี้ สงสัย คงจะจนน่าดูเลยเนาะ <laughs>
ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง ฉันว่าก็คงดีกว่าผู้ชายเจ้าชู้หลายใจแบบคุณ
ก็ดี อีกไม่กี่วันเนี่ยใกล้จะถึงงานวันเลี้ยงรุ่นของพวกเราแล้ว คุณก็เชิญแฟนใหม่ของคุณไปด้วยสิ จะได้พาไปแนะนำให้เพื่อนๆของเรารู้จักไง
แน่นอนสิ ยังไงฉันกับแฟนของฉันเนี่ยก็ต้องไปงานเลี้ยงรุ่นนี้แน่นอน
ก็ดี งั้นไว้เจอกัน ปะที่รัก เราไปกันเถอะครับ
ไปค่ะ
<laughs> เอ่อคุณคะฉันว่า เราไปกันเถอะค่ะ
นี่คุณ เดี๋ยวก่อนสิ นี่คุณ เออเมื่อกี้
พอดีว่า เมื่อกี้ฉันทำไปทั้งหมด ฉันโดนวิญญาณนางแมวป่าเข้าสิงอะคุณ ออกไป เรื่องทั้งหมดมันไม่ได้เกี่ยวกับฉันเลยนะคุณ
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมขอตอบข้อความแป๊บนึง
น่าสงสารจริงๆเลย ถ้วยแค่ใบเดียวก็ยังไม่มีเงินซื้อ มือถือก็ยังใช้รุ่นเก่า ใช้ได้อยู่เหรอเนี่ย
ไปครับ เราไปกันเถอะ
เออคุณ โทรศัพท์ของคุณ ยังใช้งานได้อยู่เหรอ
ใช้ได้สิครับ ทำไมเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า หลังจากโทรศัพท์รุ่นนี้ออกก็มีโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆออกมาเยอะแยะเลยนะคุณ ฉันว่าโทรศัพท์ของคุณคงช้าแน่นอนเลย งั้นเอาแบบนี้นะ คุณเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปใช้นะ
ไม่ดีกว่าครับ ผมว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ของคุณเนี่ยคงจะแพงน่าดู
ไม่เป็นไรหรอกคุณ ฉันมีโทรศัพท์หลายเครื่อง คุณเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปใช้เถอะ ไหนๆคุณก็จะไปงานเลี้ยงรุ่นกับฉันอยู่แล้ว ถือซะว่าเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันไง
หลบไปหลบไป หลีกไป
เออ นี่คุณคงตกใจมากเลยใช่ไหมครับ แก้มแดงเชียว
ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดี เมื่อกี้ฉันโดนวิญญาณนางแมวป่าเข้าสิงอีกแล้วอะคุณ ไป ถ้างั้น ฉันขอตัวกลับก่อนนะ ไว้เจอกันงานเลี้ยงรุ่น
นางแมวป่า
โห นี่แก ดูแฟนของมะนาวสิ หน้าตาเขาหล่อมากเลยอะ
<laughs> หล่อแล้วมันยังไง ผู้ชายเขาดูกันที่ฐานะการเงินและงานที่ทำอยู่ ดูอย่างฉันเนี่ยสิ จะได้ร่วมงานกับบริษัท เค ดี Group บริษัทอันดับต้นของประเทศ มะนาว อีกหน่อยเนี่ยเราจะไม่ใช่คนระดับเดียวกันแล้วนะ ไวน์ขวดนี้ราคา ห้าหมื่น บาท ถือซะว่าฉลองล่วงหน้าให้กับความสำเร็จของฉันก็แล้วกันนะ มาเดี๋ยวฉันจะยอมลดตัวลงไปลินไวน์ให้พวกแกชิมเป็นบุญปากก็แล้วกันนะ
ไม่ต้อง ปกติแล้วเนี่ย ไวน์ชนิดนี้ผมใช้แค่หมักเนื้อทำอาหารแค่นั้นแหละ ผมไม่ดื่มหรอก
แม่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 ปากดีเหลือเกินนะ แล้วปกติแกดื่มไวน์แบบไหน
ปกติผมดื่มแต่ไวน์เพนโฟร์
<laughs> สมองแกปกติหรือเปล่าเนี่ยไวน์เพนโฟสจากประเทศออสเตรเลียราคาขวดหนึ่งเป็นล้านคนอย่างแกที่ไม่มีปัญญาแม้แต่จะซื้อถ้วยใบหนึ่งเนี่ยนะยังจะมาพูดจาอ้วอวดปากดีอีก
พนักงานครับ
เออครับ
ช่วยไปเรียกผู้จัดการนบมาเปิดไวน์ขวดนี้ให้ผมหน่อย
ได้ครับ
ระดับผู้จัดการนบเนี่ยเขาไม่มาเปิดไวน์ปลอมๆของแกหรอกนะแกบ้าหรือเปล่า
อ้าว ท่านประธานฟีฟ่า ท่านมาที่นี่ได้ไงครับ
อะไรนะ ประธานฟีฟ่า คุณคือประธานบริษัท เค ดี Group งั้นเหรอ เออ <laughs> เออคุณคุณฟีฟ่าครับคือว่า เรื่องระหว่างเราสองคนเนี่ย <laughs> ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับเออคือผมเนี่ยมีตาหามีแววไหม คุณอย่าถือสาผมเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ เออเรื่องงานโปรเจกต์ที่เราจะร่วมงานกันเนี่ยผมคิดว่า
คุณไม่ต้องพูดแล้วครับ คุณถามมะนาวแฟนของผมเถอะ ผมให้มะนาวเป็นคนตัดสินใจ
เออมะนาวเออเห็นกับความสัมพันธ์ของเราที่เคยมีกันมาเนี่ย คุณช่วยผมหน่อยนะ
ใส่หัวไปซะ
ผมลืมบอกไป ถ้วยใบที่พวกคุณทำแตก เป็นถ้วยโบราณที่ผมเพิ่งไปประมูลมา พวกคุณต้องชดใช้มาให้เต็มจำนวน
ได้ครับได้ ว่าแต่ถ้วยใบนั้นราคาเท่าไหร่ครับ
สิบ ล้านบาท
สิบล้านบาท
ถ้าหากว่าพวกคุณชดใช้มาไม่ครบเนี่ยผมจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
สิบล้าน
ไปครับมะนาว
สิบล้านบาท
สิบล้านเลยงั้นเหรอ
คุณนั่นแหละทำถ้วยเขาแตก
ก็ฉันไม่รู้นี่นะ